ใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาทีครับ ลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง ไม่ใช่แค่กรอง แต่เรากำจัด โอ้ยยังชั่วหน่อย เอาคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับ JARTON Review กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ครับแหมเครื่องฟอกอากาศเนี่ยแทบจะกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งภายในบ้านอยู่แล้วครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเคยติดอันดับหนึ่งของโลกด้วยกับสถิตินี้ครับ ค่า AQI นะฮะที่พุ่งสูงมาก นอกจากนี้ครับยังมีค่าฝุ่น PM 2.5 ครับที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดได้หลายโรคมากเลยนะครับ คันตาแสบผิวหนังครับ ภูมิแพ้หรือหนักสุดเลยนะฮะกลายเป็นมะเร็งปอดครับ แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวอีกแล้วนะครับ บอกเลยว่าคุณจะหายใจสะดวกได้ชัวร์ด้วยเจ้าเครื่องนี้เลยครับ กับ JARTON นะครับ Electrostatic UV Sterilizer เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยฮะ โอ้โห คุณผู้ชม มาจากไหนก็ไม่รู้แต่เสกมาครับ บอกเลยครับว่าเครื่องนี้แหละฮะที่จะช่วยให้เราเนี่ยหายใจสะดวกได้ชัวร์เลย ไม่ต้องกลัวภูมิแพ้ครับ โอ้บอกเลยว่ารูปร่างหน้าตาคือสวยงามมากๆเลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับฟังก์ชันหลักๆ ที่มาครบอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบพัดลม ระบบ Ionizer Filter รองรับการทำงานครับด้วย Wi-Fi 2.4 GHz หน้าจอแสดงผลครับนี่แบบดิจิตอลนะครับ เรียกได้ว่าเครื่องนี้ที่จะสามารถช่วยดูแลปอด ดูแลร่างกายของเรา แล้วยังทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ แต่ที่เครื่องนี้นะครับเหนือกว่าเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศ และเครื่องฟอกอากาศทั่วไปนะครับ เพราะเขาสามารถจะสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Siri นะครับ Google Assistant หรือ Amazon Alexa ครับ เครื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่มีระบบไฟฟ้าสถิตเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เปิดใช้งานเนี่ยนะฮะเขาจะปล่อยประจุไฟฟ้าลบออกมาครับมาดักจับแล้วก็เกาะตัวฝุ่นละอองที่มีอนุภาคขนาดเล็กที่อยู่ในอากาศครับพอดักจับเขาเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการดูดกลับมา แล้วก็ฟอกให้กลายเป็นอากาศบริสุทธิ์ด้วย ไม่ใช่แค่ฟอก แต่เรากำจัดนะฮะอากาศจะได้บริสุทธิ์ หายใจได้อย่างเต็มปอดครับ แล้วก็มั่นใจกับคุณภาพอากาศที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองครับ เพราะว่าไส้กรองเครื่องนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะถอดออกมา แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดได้ครับ ช่วยให้คุณเนี่ยลดค่าใช้จ่าย ทำให้อากาศรอบๆตัวคุณเนี่ยหายใจได้แบบสะดวกมากยิ่งขึ้นครับไม่ต้องกังวลเรื่องของการเปลี่ยนไส้กรองเลยและเจ้าเครื่องนี้นะครับยังสามารถทำงานบนแอปพลิเคชัน JARTON Home ได้มีการการันตีคุณภาพนะครับด้วย4มาตรฐานของสหภาพยุโรปครับการทำงานของเขาเนี่ยสามารถกรองได้สูงสุดถึง8ขั้นตอนครับและสามารถกรองได้แบบละเอียดพิเศษเลยตั้งแต่ 0.1 ถึง 0.3 ไมครอน และกำจัด PM 2.5 ได้ด้วยฮะเดี๋ยวผมครับจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าการกรอง8ชั้นข้างในเครื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับนี่คือโฉมหน้าด้านในครับของเครื่องนี้นั่นเองครับที่ผมบอกว่ามี8ขั้นตอนครับวันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับนี่นะครับเริ่มกันที่ขั้นตอนแรก นี่นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นการกรองหยาบครับฝุ่นที่เข้ามาในขั้นตอนแรกนี้เขาก็จะเข้าไปอันนี้เนี่ยก็จะทำเป็นการกรองครับขั้นเบื้องต้นก่อนนั่นเองนะครับมาที่ขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3นี่ อันนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3ครับที่เขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดักจับฝุ่นครับเวลาที่มีฝุ่นละอองครับขนาดเล็กมากๆเลยนะชั้นที่2และชั้นที่3นี้เนี่ยเขาก็จะมีการดักจับเอาไว้อยู่ที่ชั้นนี้นั่นเองนะฮะชั้นต่อมาครับคือชั้นที่4และชั้นที่5นั่นเองครับชั้นนี้ครับจะช่วยในการกรองกลิ่นครับกลิ่นที่ปะปนมากับอากาศครับที่แบบไม่พึงประสงค์ต่างๆนานาครับชั้นนี้เนี่ยเขาจะช่วยขจัดกลิ่นให้หายไปครับ ชั้นต่อมาครับคุณผู้ชมครับนี่เลยเขาจะอยู่ด้านในครับเป็นชั้นที่6และชั้นที่7นะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนครับอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ให้กลายเป็นอากาศบริสุทธิ์ครับเป็นชั้นที่เรียกว่าเป็นการกรองบริสุทธิ์นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งชั้นชั้นสุดท้ายครับก็คือชั้นที่8ครับชั้นที่8เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ UV Sterilizer ครับหรือว่ารังสี UV ครับที่ใช้ฆ่าเชื้อต่างๆนั่นเองอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเครื่องนี้ครับไม่ใช่แค่กรองแต่เรากำจัดไปเลยนะครับก่อนที่จะมาดูนะครับการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศผมครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมกับแอปพลิเคชัน JARTON Home ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store ครับแล้วก็ Google Store นะฮะเมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้ครับเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันนี่เลยนะครับที่สำคัญห้ามลืมนะครับให้กดค้างนะครับที่เครื่องหมาย Wi-Fi บนตัวเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนั่นเองครับกดเพิ่มอุปกรณ์นี่นะครับให้เลือกนะฮะหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ตรงกับอุปกรณ์ที่คุณเนี่ยกำลังจะเชื่อมต่อนะครับกดไปที่เครื่องฟอกอากาศ Wi-Fi ครับ นี่นะฮะ ให้เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับที่เป็น 2.4 กิกะเฮิรตซ์พิมพ์รหัสให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดถัดไปรอแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับให้แอปพลิเคชันเนี่ยจับคู่กับเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับให้กดถัดไปเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ นี่หน้าตาของแอปพลิเคชัน JARTON Home ครับ คือคุณสามารถควบคุมการทำงานของเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศ ผ่านมือถือของคุณด้วยแอปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกแน่นอนครับ พื้นฐานเลย เปิดปิดเครื่องครับทำได้ภายในคลิกเดียวเท่านั้นเองผ่านมือถือของคุณนะฮะ นอกจากนี้ครับคุณยังสามารถปรับโหมดได้ด้วยนะฮะ โดยมีโหมดต่างๆ ให้เลือกทั้งโหมด Manual Auto และอีกหนึ่งโหมดครับก็คือโหมด Sleep ครับ นอกจากนี้ยังสามารถจะเลือกแรงลมครับหรือว่าแรงดูดอากาศได้ด้วย ก็มีให้เลือกตั้งแต่ระดับ Low Medium แล้วก็ High คุณก็สามารถเลือกได้นะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆเลย คือคุณสามารถจะล็อกการทำงานครับที่ตัวเครื่องได้ผ่านมือถือคุณได้เลย คุณเซตค่าอะไรไว้ก็ล็อกไว้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาปรับมาเปลี่ยนนะครับ และอีกหนึ่งอย่างคือ คุณสามารถตั้งเวลาผ่านแอปพลิเคชัน JARTON Home ได้ด้วย ทีนี้ผมจะพามาดูครับ ประสิทธิภาพของเครื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบพร้อม ๆ กันเลยครับ ถึงช่วงเวลาทดสอบกันแล้วนะครับ นี่คือเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศนะครับ ที่เราจะมาทำการทดสอบไปพร้อม ๆ กันครับ สมมุติว่าแป้งนี้เนี่ยเป็นฝุ่นละอองนะ ให้คุณนะฮะดูการเปลี่ยนแปลงนะครับที่หน้าจอนะครับดิจิตอลด้านหน้านี้ครับ ไปดูกันเลย โอ้โห นี่จะเห็นได้เลยนะครับว่าค่าฝุ่นนะฮะเยอะจริงๆ ตอนนี้เนี่ย300 กว่าเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ 400 แล้วด้วย ที่สำคัญครับ แถบสีเขายังจะเปลี่ยนสถานะเป็นสีแดงด้วยครับ แต่ใช้เวลาไม่ถึง 30 วินาทีครับ ที่จะเปลี่ยนจากฝุ่นละอองให้กลายเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ได้ครับ เหมือนที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า เครื่องนี้คือคำตอบเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ และต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปได้เลยครับ ที่ www.jarton.co.th ครับ หรือจะคลิกที่ description box ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ ติดตามกันได้ตลอดเลยนะครับ ครั้งหน้าผมจะมีรีวิวอะไรดีๆมาฝากกันนั้นเนี่ย ติดตามกันด้วยนะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ แม่อากาศสดชื่นจังเลย